ฝรั่งตะลึงกินอาหารอีสานครั้งแรก ส้มตำไก่ย่างต้องร้องว้าว oh my god ต้องให้คะแนนเมนูทุกอย่างตามนี้เลยครับ เขาคนนี้คือหนุ่มจากอเมริกา ผู้คลั่งไคล้เมืองไทยเอามากๆ คือมาเมืองไทยไม่กี่ครั้งก็ตกหลุมรักเมืองไทยซะแล้ว เขาชื่อคุณสเตซี่ เขาออกจากอเมริกาในรัฐมิชิแกน และเขาดำเนินชีวิตด้วยการเป็นยูทูบเบอร์ที่ขยันทำคลิปออกทุกวันทุกวัน ครั้งแรกที่ตกหลุมรักเมืองไทยนี่ก็คือเรื่องของคนไทยที่มีน้ำใจไมตรีที่ดีต่อเขา ถึงขนาดว่าเขาลืมโทรศัพท์ iPhone ตัวเก่งในรถโดยสาร สุดท้ายก็ได้คืนมา เพราะคนขับแท็กซี่เก็บไว้ให้ และก็มีอยู่หลายต่อหลายครั้งครับ ที่เขาบางครั้งก็ลืมกุญแจคาไว้ที่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ลืมเอาไปด้วย พอกลับมามันก็ยังอยู่ที่เดิมครับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ไปไหน นี่ละกำมังครับที่เห็นว่าคนไทยนี่มีนิสัยที่ดีจริง ๆ แต่เอ๊ะทำไมข่าวของคนไทยด้วยกันทำไมผมเห็นหายจังเลย หรือว่าของฝรั่งมันจะไม่ค่อยหาย <laughs> สิ่งหนึ่งที่เขาชอบมากที่สุดก็คือว่าเมืองไทยนั้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่แสนจะง่ายดาย มีอาหารให้กินทุกทั่วหัวระแหง ผิดกับที่อเมริกาบ้านของเขาหาของกินยากมาก มันไม่ใช่ว่าคุณอยากจะกินอะไรแล้วก็จะกินได้เลยนะที่อเมริกาน่ะ แต่ที่นี่มันมีอาหารทุกอย่างที่คุณอยากจะกิน ร้านค้าเปิดแทบจะตลอดเวลาแทบจะ 24 ชั่วโมงเลยล่ะ ในขณะที่บ้านฉันเปิดไม่กี่ชั่วโมงก็ปิดแล้ว รวมทั้งประเด็นต่างๆ ของความงดงามของเมืองไทยก็ดูดีมาก มีความสะอาดเป็นระเบียบไม่มีขยะเกลื่อนเมืองเลย อันนี้เขาเปรียบเทียบไม่เห็นเลยนะครับ และวันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่เขาจะได้มาลิ้มลองอาหารไทยในแบบอาหารอีสาน ซึ่งวันนี้เขาอยากจะลองกินดูครับมีทั้งหมด 4 อย่าง คือส้มตำตำข้าวโพด แล้วก็ยำวุ้นเส้น รวมไปถึงไก่ย่างครับ วันนี้เขามากินพร้อมกับเพื่อนสนิทของเขา และร้านอาหารที่เขาเลือกก็คือร้านอาหารไทยที่อยู่ริมถนนที่ไม่ไกลจากที่พักในย่านราชเทวีของเขาเอง เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ ร้านแถวนี้เมื่อก่อนผมผ่านบ่อยมากๆเลย เพราะว่าผมทำงานอยู่แถวๆนั้น และเมื่อมาถึงก็ไม่รอช้าแล้วครับ สั่งอาหาร 4 อย่างเลย แต่ที่สั่งไปก็คือบอกว่าเอาไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ เพราะว่าฝรั่งไม่ค่อยชอบเผ็ด แต่ก็มีฝรั่งบางคนนะครับ ชอบกินเผ็ดและทนเผ็ดได้จริงๆ บางคนบอกว่าถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อย และเมื่อคุณสเตซี่ ได้ลิ้มรสด้วยการกินตำข้าวโพดเข้าไปคำแรก สิ่งที่เขาต้องพูดออกมาทันทีก็คือคำว่า oh my god มันทึ่งมาก นี่มันดีมากเลย ตามด้วยไก่ย่างเนื้อก็ชุ่มฉ่ำสุดๆ มันแสนจะอร่อยเมื่อนำไก่ย่างมาจิ้มกับน้ำจิ้มไก่รสเด็ด ทำให้รสชาติมันกลมกล่อมเข้าไปอีก รสมันแซ่บมากๆเลยล่ะครับ คือมีฝรั่งบางคนเคยบอกกับผมว่า เอ๊ะเขาไปอยู่ที่ไหนมานะในโลกนี้ ทำไมเขาไม่เคยกินอาหารที่มันมีรสชาติแบบนี้จากที่ไหนในโลกเลย คือเขาไปอยู่ที่ไหนมา ทำไมมันมีรสชาติแบบนี้ในโลกด้วยเหรอ คือมันมีความกลมกล่อม มีความพิเศษ มันหารสชาติแบบนี้ไม่ค่อยเจอที่ไหนอ่ะ คือกินแล้วมันรู้สึกอร่อยมาก สามารถกินได้บ่อยๆด้วยซ้ำ แปลกดีเนาะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าอากัปกิริยาที่เขากินอาหารรสแซ่บๆอาหารอีสานนั้นเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันนิดนึงครับ
That peanut? Okay. Look at that. Wow. Mind blowing. That's good. That is so good. That's good. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
และทั้งคู่ก็กินอาหารจนหมดทุกจานครับ แต่ที่เท่าที่สังเกตนะครับ เพื่อนของเขาจะกินเก่งมาก กินไปก็แบบโอ้โหปาดเหงื่อไปด้วย และเขาก็ถามเพื่อนเพื่อนเขาครับ เพื่อขอความเห็นหน่อยครับว่าแต่ละจานนั้นเพื่อนเขาจะให้คะแนนแต่ละอย่างสักเท่าไหร่ โดยเพื่อนเขาครับให้ส้มตำไป7เต็ม10ครับ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันจะมีความเปรี้ยวที่อาจจะไม่คุ้นเคยบ้าง ส่วนยำวุ้นเส้นนั้นให้10เต็ม10ไปเลย และตำข้าวโพดนั้นก็ให้9เต็ม10ส่วนไก่ย่างนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับ น้ำจิ้มไก่อร่อยมาก จิ้มทีไรก็โอ้โห มัน ซูดๆไปเลยครับ แบบสุดๆนะครับ ส่วนคุณสเตซี่นั้นให้ยำวุ้นเส้น เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับมื้อนี้ครับ โดยรวมแล้วก็ให้อาหารทุกจานครับ10เต็ม10ทุกอย่างเลย โดยเพื่อนของเขานะครับ บอกว่าน้ำจิ้มไก่ที่นี่มันเด็ดสุดๆเลยครับ จนเขาพูดว่าถ้าใครอยากจะเป็นแฟนกับเขาแล้วจะต้องทำน้ำจิ้มเด็ดๆตัวนี้ให้ได้นะ เขาจะรักคุณมากๆเลย ถ้าคุณเป็นแฟนผมนะ คุณต้องหัดทำน้ำจิ้มนี้ให้ได้ ว่าแล้วเขาก็กินไปร้องไห้ไปครับ คือแปลกมากๆเลยครับ เพราะรสชาติมันอร่อยมาก ทำให้เขารู้สึกซาบซึ้ง ถึงรสชาติของอาหารไทยอีสาน ซึ่งเขาเพิ่งจะเคยกินเป็นครั้งแรก มันสร้างความประทับใจให้กับเขามากครับ จากนั้นอาหารมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารมื้อที่แบบเรียกว่ามันเข้าขั้นสวรรค์ชัดๆ และเขาก็เดินทางกลับที่พักครับ ก่อนจะตบท้ายด้วยการดื่มกาแฟของ 7-Eleven ระหว่างที่เดินกลับที่พัก คราวนี้เราก็มาฟังคอมเมนต์กันบ้างครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นความคิดเห็นของคนไทยทั้งนั้นเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เขาบอกว่า สเตซี่ คราวหน้านะอย่าลืมไปกินข้าวเหนียวลาบ แล้วก็น้ำตกด้วยล่ะ แล้วก็ยังมีคนมาเสริมให้อีกด้วยนะครับว่า ใช่ กินข้าวเหนียวแล้วมันจะอร่อยเพิ่มขึ้นเป็นอีก 10 เท่าเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ครั้งหน้าคุณอย่าลืมขอน้ำจิ้มแจ่วที่ทางร้านมีไว้ด้วยนะ เพราะว่ามันจิ้มกับไก่ย่างแล้วมันจะอร่อยมากๆเลย คอมเมนต์ของอีกท่านหนึ่งก็บอกนะครับว่า แน่นอนครับอาหารไทยมันมีหลากหลาย และก็สุดแสนจะอร่อยทั้งนั้น ผมคิดว่าคุณยังไม่เคยลิ้มลองอาหารทางภาคเหนือและอาหารทางภาคใต้ ซึ่งก็น่าลองมาก มันจะสนุกสุดๆเลยถ้าใครคุณได้ลิ้มลองอาหารที่มีรสชาติแตกต่างกันทั้งสองภาคนี้ คอมเมนต์ต่อมาน่าจะเป็นผู้ชมทางฝากฝั่งอเมริกาบ้างครับ เขาบอกว่าฉันรักเมืองไทยมากพอๆกับที่อเมริกา แต่รสชาติของอาหารไทยที่กินที่เมืองไทยมันจะดีกว่ากินที่อเมริกามากนะ สตรีทฟู้ดนี่คือสุดยอดของที่นั่นเลย ลูกๆของฉันชอบอาหารใน 7-Eleven มาก ตามมาด้วยคอมเมนต์ของคนไทยอีกคนนึงครับ บอกว่าขอแนะนำเลยนะเมนูที่ขึ้นชื่อของอาหารอีสานคือลาบ คอหมูย่าง น้ำตก 3 สิ่งนี้อย่าได้พลาดเชียวล่ะ อีกคนนึงก็เข้ามาให้ความเห็นว่ามันขึ้นหน้าฟีดของผมตอนตีสี่ หิวมาก <laughs> อีกคนก็บอกว่าคุณต้องไปขอบคุณแม่ประนอมที่คิดค้นสูตรน้ำจิ้มไก่ แบบนี้คราวหน้าอย่าลืมสั่งข้าวเหนียวด้วยล่ะ แล้วก็ลาบหมูด้วย รับรองพี่ชายสุดแสนจะอร่อยแน่ๆ อีกคนนึงก็มาบอกว่าร้านค้าควรจะแนะนำให้เขากินข้าวเหนียวด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ว่าจริงๆนะครับ คือถ้าใครสั่งพวกกับข้าวอาหารอีสานเปล่าๆเนี่ย ถ้าเป็นคนต่างชาตินะครับ แนะนำร้านค้าบอกเขานิดนึงก็ดีครับ ว่าถ้ากินกับข้าวเหนียวแล้ว มันจะช่วยชูรสชาติของอาหารที่เขาสั่งมาได้ดีจริงๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็แล้วกันครับ เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ บอกว่า คุณมาอยู่ถูกที่แล้วพี่ชาย แถวนั้นนะคนทำงานเขามักจะมาหากินกันหลังเลิกงาน ที่นั่นนะครับมีอาหารดีๆให้กินเยอะๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปเบาๆกันแล้วกันนะครับ ยังไงยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนจะมีคลิปอะไรเพิ่มเติมมาอีกทีหลังก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ